แล้วแอม
สวัสดีชาวโลก อยากให้เราถ่ายหน้าไหม
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมมืดจังวะ
หนาว
เราคืออุมารุของปลอม
เออ
ไหนมาโฮมมึงอ่ะ
ตอนนี้เวลา 9:38ซึ่งอยู่ในชุดนักเรียน
ไหนว่าโฮมมึงอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้าแล้ว
ซึ่งอยู่ในชุดนักเรียนซึ่งดูแต่ละคนแบบ
มึงจะเอามา ฮะ
โอ้โคตรจะ happy
เราเอาลงนะ ทำหน้าอย่างนั้นจะดีเหรอลูก
มึงเอาอะไรมาบ้างมึงไหนมึงบอกว่าได้เรียน
คนดูแม่งเดี๋ยวจากที่ดูมาแล้ว
เออ
จะได้เจอคน
ดูแล้ว
เหมือนรถพ่อเราเลยอ่ะ ป๋า
รถพอง
ครบทุกวิชา ไม่เรียนที่ไหน
ฮะ ยา
สั่งกันบ้านเลย
ไม่ เราจะไม่ได้
แอม
อันนี้คือ
อันยอง
เจสตังที่ฉันท้าไปแล้วก็ไม่ลงคลิปสักที
อันยอง
เฮ้ยไม่ต้องซูมใกล้
อันยอง
ก็เกรงใจ
ขนาดนี้ก็ได้
ซูมไปที่หน้าผาก
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะแกอย่าเปิดเพลง ติดลิขสิทธิ์
เอ้า ส่งการบ้านส่งความ
นั่นแหละแล้วถ้า
ดูสิมันทำอะไร
อันยอง
เกิดว่าเขากำลัง cast เกมอยู่ออกตัวสอนการบ้านอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูคลิปคุณแล้วค่ะ
ใจเขา
คุณแอม
อันยอง
เรางงแป๊บ
ถามเลยว่าเขาอยากไหม
เฮ้ยทำไมแอมไม่โดนลิขสิทธิ์อ่ะ
ไม่ก็คือถ้าสมมติอะในเนี้ยมันจะมีเครดิตแต่พอมันเข้ามาในเนี้ยมันจะใส่เครดิตไม่ได้ ใครมันจะไปนั่งใส่เครดิตทีละนิด
เรื่องหูฟัง
สรุปทำไมไม่โดนลิขสิทธิ์
ก็บอกว่ามันเขียนชื่อถูกมันใส่เครดิตลงไปไอ้เหี้ย
เออไอ้ควาย
เอ้ยควาย
ตอนนี้แต่ละคนแม่งใส่เสื้อกันหนาว
เติม
ซึ่งหน้าหนาวแล้ว
นี่ดูจะซื้อเป็นไอ้นี่นะไปเจออุมารุอะที่มันเป็น ฮันเตอร์
อ่า
อุมารุ
ไอ้เหี้ยเอามาเอง
700 เอง
700เอง เป็นผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมกันหนาวเหมือนอุมา
100 100กูก็ไม่รู้จะพูด
คือผ้าคลุมของอุ
รุเลย
ยังไงแล้ว
มารุนะไม่เอาแม่งยาวอยากผ้าคลุมอาบน้ำ
เนี่ยผ้าคลุมแบบเนี้ย
เออ
ยังกับผ้าคลุมอาบน้ำไม่ชอบ
เนี่ยมันเป็นผ้าคลุมแบบเนี้ยยาวๆเลยอะ
อ๋อ
ไม่ชอบอ่ะเออ
ทำไมภาพมันกระตุกจังวะ
ถามเน็ตกูหน่อยไหม
มึงต้องใส่ชุดอย่างนี้เวลามึง
ให้เดี๋ยว
cover เว้ย
สวัสดีนะเราเอง
เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยภาพไม่เป็นไร
เฮ้ยอันนี้คน cover
ภาพไม่ชัด
สวัสดีมีอะไรอ่ะ
อันนี้คือหน้าเอ็ม
ฉายเข้ามาในตาเรา
แชะค่ะแชะ เพื่ออะไรอ่ะ
ได้ไปดูตอนที่เขาเปิดตัวไอ้นั่นยัง
ปูม
เปิดตัวตรง งานอาติน้อยอาหมวยน้อย
หยุด อ๋อยังไม่ได้ไปดูเลย
เดี๋ยว อาหมวยน้อย
หมวย
เฮ้ยไม่เป็นไร
หมวย
เมื่อเช้ากูพูดผิดกูต้อง
อาหมวยน้อย
สตัน ตอนนี้อู้อาจารย์สวัสดีอาจารย์
นั่นคืออาจารย์ที่เขาไม่สอนเราเสื้อฟ้านะคะผมไม่ใช่เสื้อฟ้ากระโปรงขาวนั่นคือเหี้ย
เอ้า แอบเฮ้ย ไม่ว่าจริงเหรอ
เสื้อผ้ากระโปรงขาวคือเหี้ยคืออะไร
จริง
อาจารย์ที่สอนก็บอกมาตรงๆ
คืออาจารย์ที่เขาไม่สอนเรา
อาจารย์ที่ส
เอ็มอย่าบังจอ
วย อาจารย์ที่แบบวันนี้น่ารักทุกคนเลยอะ
โอเคพอก่อน
อยากไปเดิน